จากที่เราอัพพลังงานแล้วนะครับเขาก็จะเพิ่มมาเป็นสี่ดาวครึ่งนะครับอ้าวแล้วส่งพลาดอย่างนี้ครับ ยังไงครับ ปึ๊บแล้วโอ้โหแล้วเป็นโมดิกฮะเข้ามาซ้ำจังหวะนี้ทุกคนฮะครับโมดิกครับ จ่ายครับทะลุช่องมาฝั่งนี้โอ้โหจ่ายได้สวยอยู่ฮะ แล้วยังไงครับกาวินชาโชว์หน่วยหนึ่งลูกนะฮะเป็นลูกจ่ายทะลุช่องของทางโมดิกนะครับแหมการจ่ายบอลไร้กาด
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัย โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop
ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ตามคำเรียกร้องจากหลายๆคนนะครับที่บอกว่าอยากดูเหลือเกินว่าโมดิกนะครับตัวอ่าแลกเปลี่ยนลีกเนี่ยมันจะเก่งไหมนะครับเอามาเล่นอ่า head to head หรือ manager เนี่ยมันจะ work ไหมนะครับใน stat แบบนี้นะฮะแล้วก็ให้อ่า โอ วี อาร์ ที่หนึ่งร้อยแปดนะครับอ่า มัน จะบอกว่ายังไงดีตอนนี้คืออีกร่างหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเก่งอ่า manager เลยนะครับก็คือเบอร์ลิงแฮมนะครับที่เป็นร่างเดียวกันนะครับตัวนั้นก็ เป็นอ่าร้อยสิบนะ มันก็เก่งแหละมันเก่งเลยนะครับแต่ว่าโดยรวมนะส่วนตัวผมมองว่าโมดิกมีโอกาสที่จะเก่งกว่านะครับใน manager นะนะครับมาดู stat คร่าวๆของเขาครับฝีเท้าหนึ่งร้อยเก้านะครับการยิงเก้าสิบเจ็ดการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบห้าการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสิบเก้าไอ้สองคนนี้ดีเลยสำคัญนะเป็นแบบ เป็น nature ของตัวนี้เลยนะครับที่จะต้องเลี้ยงบอลดีส่งบอลดีนะครับแล้วก็การตั้งรับไม่เอาสภาพร่างกายเก้าสิบสี่นะครับสภาพสภาพร่างกายอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็พลังงานสี่ดาวท่า skill สี่ดาวนะครับต้องบอกก่อนนะว่าโมดริกนะครับเป็นอ่าพลังงานสี่ดาว skill สี่ดาวมาอ่ามาหลายร่างแล้วนะครับไม่ได้ไม่เคยมีสี่ดาวครึ่งหรือห้าดาวอยู่แล้วนะครับเนื่องจากโมดริกเนี่ยปกติแล้วในชีวิตจริงอ่ะมันก็จะลงอ่าครึ่งหนึ่งอยู่แล้วนะครับไม่ได้ลงเต็มเกมน้อยเกมนะที่โมดริกจะลงเต็มเกมนะและเอาไปเล่นในเกมจริงๆนะครับตัวเขาก็เหมาะที่จะเป็นตัวสำรองนะครับเป็นตัวสำรองหรือเป็นตัวรุกในต้นเกมนะครับก็คือทำเกมในต้นเกมซะให้จบนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวเกมรับตัวใหญ่ๆมาใส่แทนนะครับก็คือเป็น เอาจริงถ้าให้เปรียบเทียบก็เหมือนเป็นอ่าหัวหอกเพชฌฆาตของทีมนะครับว่าเราจะส่งไปจัดการเมื่อไหร่หรือเราจะจบสกอร์ตั้งแต่ช่วงแรกผมบอกว่าโมดิกมันดีตั้งแต่ร่างเก่าๆมาแล้วตั้งแต่ร่างยูโรเก้าสิบเก้าก็เก่งมากนะครับสำหรับโมดิกนะครับราคาก็ไม่เคยลงเลยนะครับก็ล่าสุดที่บอกว่าแขวนอ่าสตาร์ทไปแล้วนะครับอาจจะไม่มีร่างไหนมาอีกแล้วนะครับร่างนี้แน่นอนครับผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเขานะครับไม่เกี่ยวกับทีมนะต้องบอกว่าตัวบุคคลนักเตะโดยเฉพาะนะครับผมแบบ ชอบมากสำหรับ LUKA MODRIC นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณสมบัติและค่าพลังภายในนะครับตัวนี้โอ้โหค่าสมดุลหนึ่งร้อยสามสิบสองที่ดูเป็นนักเตะที่ตัวเล็กสมดุลดีผมมองดูนะสมดุลดีไม่ว่าจะเป็นการ อ่าการอ่าครองบอลหรืออะไรก็ตามนะครับความสมดุลมันจะ ได้หมดอ่ะการเลี้ยงบอลมีคนมาเบียดสามารถเลี้ยงหลบได้โดยที่แบบไม่ล้มอารมณ์คล้ายๆอ่าอ่าสไนเดอร์นะครับที่เลี้ยงบอลติดเท้าหรือเปเล่ตัวใหม่อย่างเงี้ยก็เลี้ยงบอลติดเท้าโดยที่แบบว่าเอาบอลจากเขายากมากตัวนี้มีคุณสมบัติตัวนั้นแน่นอนนะครับเพราะว่าสมดุลเยอะนะครับสมดุลเยอะมากนะครับส่วนตรงอื่นก็ ไม่ไม่ค่อยได้หวือหวากว่าตัวอื่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูโดยรวมในการเล่นดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับและที่แน่นอนนะครับเขาเป็น ซี เอ็ม ที่มีอัตราการบุกปานกลางแล้วก็การตั้งรับปานกลางนะครับและนี่แหละครับเป็นตัวที่แบบว่าจะเล่นโรมมิ่งได้ดีจัดๆเลยนะฮะแล้วก็ skill ติด skill ติดตัวเป็นเปลี่ยนเลนด้วยนะ <laughs> เป็น lane change นะทุกคนนะ skill ติดตัวเป็นเปลี่ยนเลน lane change นะครับแล้วก็มีส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยอะไรไกลๆพี่แกเหมาหมดนะครับผมบอกเลย <laughs> อ่ะ มาเดี๋ยวลองมาแลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับว่าจะเอาไปเล่นจริงนะจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ LUKA MODRIC นะครับตอนนี้ผมมีแต้มลีกอยู่ เก้าหมื่นหนึ่งร้อยสิบเก้า แต้มนะครับเนื่องจาก ลีกเราก็ขยันทำงานกันเหลือเกินนะครับขยันแลกแต้มขยันเล่นกิจกรรมนะฮะมันก็เลยจะได้แต้มลีกมาเยอะแบบนี้นะแล้วก็เวลาเรามีตัวใหม่เข้ามาก็แลกเลยแลกเลยนะอ่ะแล้วก็ตัวโมดริกก็ใช้แค่ หกหมื่น แต้มเท่านั้นในการแลกนะครับหก เจ็ด แปด เก้าผมยังเหลืออีกตั้ง สามหมื่น นะครับอยู่ในอ่าคะแนนเก็บนะครับซึ่งรอตัว part หน้าเผื่อใครจะเข้ามาอีกก็ได้มาอีกก็แลกไปนะสะสมไปเยอะๆไว้ก่อนนะอ่ะมาแลกกันเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับ LUKA MODRIC นะครับนักเตะ limited ก็คือไม่มีขายนะ นักเตะ limited คือนักเตะที่ไม่มีขายนะครับไม่มีขายแล้วก็ขายไม่ได้ด้วย <laughs> อ่ะและนี่ก็จะเป็นอ่า ร่างมาดริดอีกหนึ่งตัวนะครับร่างมาดริดอีกหนึ่งตัวที่เอามาทดสอบกันในวันนี้นะครับอ่ะอย่างแรกเดี๋ยวเราเอาเขาไปตีเม็ดก่อนนะครับได้เท่าไหร่ไม่รู้นะมูเลอร์เป็นไงขอดูแวะดูมูเลอร์หน่อย ว่า stat skill เป็นยังไง โอ้โหสี่ดาวสามดาว อะไรครับเนี่ยร้อยร้อยสิบเจ็ดร้อยเก้าร้อยหกสภาพพลังงานไม่ได้เลย หลงครับตัวนี้ <laughs> ไหนขอดูพลังงานภายในโอ้โหยับ ไม่มีอะไรหวือหวา โอ้อัตราการบุกสูงตั้งรับสูงหลง ใครแรกตัวนี้หลงแน่นอนนะครับผ่านก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ เอ ที ตัวนี้ร้อยหกโอ้โหไม่น่าเลยน่ามาร้อยแปดน่าจะ น่าจะได้เทพกว่านี้นะอ่ะเดี๋ยวไปดูในทีมกันก่อนนะครับว่าในทีม manager วันนี้จะเป็นอย่างไรผมจะเอาไปลองที่ manager ก่อนนะครับมันจะได้ดู เอ ไอ ได้เต็มๆสักทีนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมเอามาเข้าทีมก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ LUKA MODRIC นะโอ้สีสวยนะครับ อ่า ร้อยแปดแน่นอนครับมันอลังการกว่าอ่าเบอร์ลิงแฮมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับโมดริกมาแทนเบอร์ลิงแฮมแน่ๆนะครับไม่ได้มาคู่กันแน่ๆ ไปเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันสักหน่อยฮะแล้วก็ เดี๋ยวเพิ่มเพิ่มพลังเพิ่มพลังก่อนเพิ่มพลังไปฮะ เดี๋ยวเราจะตีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับถ้าติดก็ติดถ้าไม่ติดก็ goodbye นะครับ goodbye นะครับ อ่าเรามีถึงแค่เม็ดแดงซะละมั้งนี่ เดี๋ยวดูก่อนนะครับค่อยๆไปค่อยๆไป เอาละครับเม็ดน้ำเงินนะครับยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ มาถึงเม็ดอ่าเม็ดม่วงอ่าใช้สองตัวนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยอ่า เราอย่าไปอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าเม็ดแดงเราจะพอหยวนได้แค่ไหนตอนนี้มีสอง สี่ หก แปด อ่าเม็ดแดงปกติเราใช้กี่ตัวห้าตัวใช่ไหม อ่ะห้าตัวเม็ดแดงใช้ห้าตัวแต่ว่าผมมีเศษอยู่สามซึ่งจะไปตีส้มสามตัวเนี่ยไม่ติดแน่ๆเพราะฉะนั้นผมจะลองสามตัวนี้ก่อนว่าจะขึ้นแดงได้ไหมสามตัวนะ สามตัว ตีหนึ่งตัวแล้วตีสองตัวหนึ่งทีถ้าติดก็คือตีส้มต่อแต่ถ้าเกิดไม่ติดผมจะตีแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไป ปั๊บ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 ไม่รู้มีผลอะไรไหมทำไปเรื่อย <laughs> ไม่รู้ว่ามีผลอะไรไหมนะครับ แตกนะครับอ่ะครั้งต่อไปตีสองตัวเลยนะครับไป ปั๊บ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 อ่ะ สองตัว ไป ถ้าแดงมาเรามีโอกาสขึ้นส้มอีกถึงห้าตัวเพราะฉะนั้นขอให้ขึ้นขึ้นไหม โอ้โหไม่ขึ้นนะไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเราต้องห้าตัวแล้วแหละ <laughs> ดวงตีไม่มีตอนนี้ขอใช้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันขึ้นเม็ดแดงไป วันนี้ได้ทดสอบแค่เม็ดแดงนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับเพราะว่าเม็ดส้มจะเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม นะทุกคนนะ ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปอ่า สำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่อ่าที่ผมบอกไปมันใช้เล่นโรมมิ่งได้ดีเพราะฉะนั้นเราอาจจะอัพอ่าการรับรู้ก็ได้นะครับการรับรู้ก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมจะอัพพลังงานนะครับอัพพลังงานดีกว่าเนื่องจากอ่า ไม่ได้เอาไปอะไรหรอกผมจะเอามาเล่น box to box เฉยๆให้มันพลังงานมันเล่นได้จบเกมนี่แหละครับไม่มีอะไรมากจริงๆอัพส่งบอลก็ได้นะเพราะว่าตำแหน่งเขาเล่น ซี เอ เอ็ม ได้มันดีหมดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้อัพอะไรก็เก่งนะครับไม่รู้ <laughs> ลองอัพพลังงานดูแล้วกันนะครับ ส่วนตัวอัพพลังงานมาเดี๋ยวไปดูกันว่าอัพพลังงานมาแล้วเป็นอย่างไร หลังจากที่เราอัพพลังงานแล้วนะครับเขาก็จะเพิ่มมาเป็นสี่ดาวครึ่งนะครับหลังจากที่อัพกล้ามอัพพลังงานนะครับโมดิกจะมีพลังงานเพิ่มมาเป็นสี่ดาวครึ่งและแน่นอนเล่นเล่นจบเกมอย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับหลังจากที่โมริกนะครับ train เม็ดแดงเต็มที่ร้อยอ่ะเต็มเต็มที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับก็ได้ฝีเท้าขึ้นมาที่ร้อยยี่สิบเก้าโอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ถ้าเกิดเม็ดส้มอาจจะหนึ่งร้อยสามสิบสองได้หรือหนึ่งร้อยสามสิบหรือไม่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับต้องรอดูว่าใครจะตีเม็ดส้มมานะแต่ผมจะพยายามตีขึ้นเรื่อยๆนะครับการยิงขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบสี่การส่งบอลหนึ่งร้อยสี่สิบหกการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยห้าสิบสามการตั้งรับขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบหกแล้วสภาพร่างกายไปหนึ่งร้อยสิบเลยนะเออเอาเรื่องว่ะ อย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราเอาเข้าทีมก่อนนะครับแทนเบอร์ลิงแฮมไปเลยนะครับเพชรแดงก็สามารถแทนได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนแผนไปที่ อ่าสี่หนึ่งสองหนึ่งสองเนื่องจากอ่า ตัวนี้เอาเดี๋ยวนะ ทำไมยังเป็นเบอร์ลิงแฮมอยู่โมดิกมา เบอร์ลิงมาเอานี่อันนี้เอาไป โอเคประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเอาออกก่อนอันนี้จะเป็นอ่า ที่เราใช้เป็น head to head นะครับเราจะเอาออกหมดเลย นะครับอ่า เราจะใช้นักเตะประมาณนี้นะครับใช้โมดิกยืนอยู่ฝั่งขวานะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นกุลลิตนะครับแล้วก็ตรงกลางของเราเป็นสไนเดอร์จอมจอมเขมือบจอมเตือกจอมยิงนะครับมาดูว่าสไนเดอร์กับโมดิกใครจะได้ยิงด้วยกว่ากันหรือจะโดนเขายิงยับก็ไม่รู้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในเกมจะเป็นอย่างไรสำหรับอ่าโหมด Manager โหมดผู้จัดการทีมนะครับตอนนี้อยู่ที่แชมเปี้ยนนะครับ อ่าแชมเปี้ยน เอฟ ซี อ่าคูณสองนะครับคูณสองนะครับแล้วก็อ่าเทคนิคเดี๋ยวเช็คก่อนนะครับเช็คเทคนิคนิดนึงนะครับเทคนิควันนี้นะใช้เป็นแบบนี้นะครับความเร็วสองขีดนะครับการบุกนะครับแล้วอิสระนะครับแล้วก็การส่งบอลเต็มนะครับการยิงเต็มนะฮะแล้วก็นี่ครับการส่งอ่าเดี๋ยวนะนี่ครับการตั้งรับกดดันสุดไปนะครับระยะห่างสองนะก้าวร้าวสองแล้วก็คุมพื้นที่โอเคนะครับเราจะใช้เทคนิคนี้ในการที่จะทดสอบโมดิกกันในเกมนี้นะครับอ่ะลองไปดูกันนะครับสำหรับการ ทดสอบโมดิกในโหมด Manager ครั้งแรกครับทุกคน rank แชมเปี้ยน เอฟ ซี นะครับ อ่ะวันนี้ขอสู้กันแบบสุดใจนะฮะ แหมฝั่งเขาก็เรียกว่าจัดเต็มมาเหมือนกันนะครับเรามาในแผน สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง นาโร่นะครับ ฝั่งเขามาใน สี่สามสาม Attack นะครับ ก็มีสไนเดอร์ปราบเซียนมาเหมือนกัน มาดูกันว่า จะเป็นอย่างไรนะครับโมดิกเรา หรือจะเป็นโมดิกเขานะครับ ก็เรียกว่าใช้โมดิกกันทั้งคู่นะครับ เดวี่ครับยาวขึ้นไปครับโอ้โหโมดิกยิงไกลโอ้โหเปิดมาแล้วยิงแบบทักทายกันก่อนเลยฮะ <laughs> เอาเรื่อง เอาละครับมาดูเกมต่อไปฮะ ขอเช็คเทคนิคนิดนึงครับ โอ้โหเทคนิคก็ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนกันนิดนึงครับตามสถานการณ์นะครับ ดูเกมรับฮะนี่เบอร์ลิงแฮมนะครับ เราดูจังหวะนี้ยังไงครับ โมดิกจ่ายเข้ามาที่ เจสเซนโก้แล้ว ตัวนี้มันตัวทำลาย manager เลยเนี่ย โดนนำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ อื้อหือดูฮะยิงแบบระยะนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นของเขาเลยนะครับถ้าพูดถึงเชเซนโก้นี่ยังเล่นได้ถึงแชมเปี้ยนเลยนะ ใครที่เอามาเล่นอ่า Manager นะครับนี่ครับโมดิครับ จ่ายครับทะลุช่องมาฝั่งนี้โอ้โหจ่ายได้สวยอยู่ฮะ แล้วยังไงครับกาวินชาโชว์หน่วยหนึ่งลูกฮะแล้วก็ตามมาแล้วครับเสมอขึ้นหนึ่งประตูต่อศูนย์ นาทีที่ยี่สิบเอ็ดฮะ เอาละฮะเป็นลูกจ่ายทะลุช่องของทางโมดิกนะครับแหมการจ่ายบอลไร้กาด แหมดูจังหวะนี้ฮะ โอ้ เสร็จเลยมาอย่างนี้นะครับ กาวินชาดิก็รู้สึกว่าเห็น spoil ว่าจะมาร้อยเก้านะครับถ้ามาก็อาจจะต้องดูหน่อยครับว่าจะได้แลกกันหรือเปล่านะเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นแบบตัวที่ใช้งานได้จริงนะฮะสำหรับกาวินชานะครับ Manager เก่งนะ Head to Head ก็พอเล่นได้นะครับสำหรับตัวนี้ ถ้ามาร้อยเก้าน่าจะมีอะไรปรับเปลี่ยนอีกสักหน่อยนะครับเนื่องจากเป็นนักเตะสองเท้าโอ้โหแล้วปูลิสิกยิงครับ ปูลิสิกก็ร้ายกาจเหมือนกันนะสำหรับ Manager นะครับ ในส่วนของไอดีรองผมก็จัดมา ยาวไปครับ กาวินชาจ่ายไปที่กุลลิศนะกุลลิศจะเห็นช่องหรือเปล่านะครับจะหักกลับแล้วเปิดไหมหรือจะส่งแล้วเปิดเข้าไปลูกนี้ยังไงปึ้ง โอ้โหดูฮะ ดูเล่นกันเนิบๆยังไงไม่รู้นะครับ อ้าวแล้วส่งพลาดอย่างนี้ครับ ยังไงครับ ปึ๊บแล้วโอ้โหแล้วเป็นโมดิกฮะเข้ามาซ้ำจังหวะนี้ทุกคนฮะ โอ้โหอยากให้ดูฮะภาพช้าจังหวะนี้ วิกเตอร์ครับ โอ้โหดูครับกระจอกไปแล้ว เป็นภาพช้าที่มองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะ <laughs> เอานะครับแล้วโมดิกครับมีให้เห็นแล้วครับหนึ่งลูก เอาแล้วครับมาดูกันสิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในครึ่งแรกเราขึ้นนำแล้วนะครับสองประตูต่อหนึ่ง มาดูสิว่า จะได้พอได้เห็นฝีเท้า นี่นะครับพลังงานก็ยังเหลือล้นๆนะครับยังเหลือล้นๆเลยนะครับ จะดูกันว่าจะเล่นได้กี่นาทียังไงนะครับสำหรับโมดิกนะครับ เบอร์ลิงแฮมฮะฝั่งเขาฮะ จ่ายออกข้างไปที่แอสซิโค แล้วเสร็จฟิมปงไหมโอ้โหแล้วเปิดข้ามฟิมปงมาได้ฮะสไนเดอร์โอ้โหแล้วจังหวะนี้โอ้โหเชเซนโก้ครับยืนอยู่นิ่งๆเดี่ยวๆเลยฮะแล้ว เป็นฝั่งเราที่มงชงให้เขาแบบสวยๆนะครับผมไม่เข้าใจจริงๆนะครับโหมด Manager มันจะมีแบบนี้นะครับส่วนมากทีมของเรานะครับ ทีมของเราหม่งให้เขาอย่างเนี้ยส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ โอ้ไม่เข้าใจจริงๆนะครับ เหมือนมันล็อกไงไม่รู้นะ เออถ้าเกิดเออทีมเขาก็ก็จะดีนะครับแต่ว่านี่มันเป็นทีมเรานะครับจ่ายโอ้โหสไนเดอร์อู้สองติดกันเองฮะ โอ้โหแล้วติดอีกแล้วฮะ ยังไงครับสไนเดอร์จ่ายมาทางฝั่งเกียวเกเลสแล้วซัดโอ้โหแล้ว ฝั่งเขาสวนกลับแบบรวดเร็วครับจีโนล่าเหมือนจะไม่ทันนะครับยังไงฮะทุรามทุรามดึงหน่อยฮะสวยงามฮะจังหวะนี้ แล้วเป็นฝั่งสวนกลับฝั่งเราครับยังอยู่ที่โมดิกจ่ายทะลุช่องมาฝั่งนี้แล้วคืนไปที่เกียวเกเลสจะมาที่ฟิมปงฮะ เป็นลูกเล่นของฟิมปงฮะจังหวะนี้แล้วยังไงฮะจะหักกลับมาเปิดไหมหรือยังไงแล้วเปิดยาวขึ้นมาตรงนี้ซ้ำแบบออนเล่ครับเหมือนติดกันเองหรือเปล่า โอ้โหนะครับเหมือนติดกันเองนะครับจังหวะนี้โอ้โหขวางซ้ายขวางขวา <sighs> ต้องถอนหายใจเลยฮะจังหวะนี้ เป็นลูกที่ไม่น่าแต่ว่าก็เกิดขึ้นได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนตัวลงแล้วครับไม่ได้ฮะครึ่งหลังนี่ ต้องเอาจริงฮะ โอ้โหเบอร์ลิงแฮมนะครับเปิดมาลูกนี้เสร็จประตูรับไม่ได้ครับโดย ดี เค อาร์ นาทีแปดสิบสามนะครับอยากให้ ยิงนำให้หน่อยนะครับ ลูกเสมอเนี่ยมันก็ เห็นไม่ค่อยได้ใจเท่าไหร่นะครับโอ้โหกวินชาเสียบอลนะแล้วก็ไม่ตามด้วยฮะ แล้วเป็นฝั่งสวนกลับครับโมริก คืนมาฝั่งนี้แล้วหมดเวลาครับโอ้โหแล้วเป็นเสมอนะครับสองประตูต่อสองนะทุกคนนะ โอ้โมดิกยิงไปหนึ่งลูกนะครับทุกคนมีให้เห็นนะครับสำหรับ manager นะครับแต่ต้องเข้าใจนะครับเพราะว่าทีมเขาก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับมีโมดิกเหมือนกันนะ โอ้โห เรียกว่าสุดๆเลยนะครับเกมนี้ นี่ฮะเป็นกาวินชาแล้วก็โมดิกนะครับยิงนะครับให้เป็นสองลูกเสมอกับฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นเขาก็เชสเซนโก้นะครับตัวเดียวยิงนะครับยิงยิงทั้งสองตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เรียกว่าส่งเสริมทีมด้วยนะ พอ โอ วี อาร์ ส่งเสริมทีมทุกอย่างมันก็ perfect และดูดีไปหมดนะครับ perfect และดูดีไปหมดนะครับก็ สำหรับโมดิกวันนี้ครับใครที่ติดตามรับชมก็คอมเมนต์กันดูใครที่เคยใช้เม็ดส้มแล้วก็เอามาพูดกันหน่อยว่าเม็ดส้มเก่งกว่านี้ไหมนะครับแล้วก็อ่า head to head เป็นยังไงบ้างนะครับถูกใจไหมแล้วก็อัพอะไรกันบ้างนะครับส่วนตัวอัพพลังงานแล้วก็เล่นได้จบเกมนะครับอัพพลังงานเล่นจบเกมเลยนะครับสำหรับโมดิกนะครับถ้าเป็นเกมตามในเกมเสมอนะครับแต่ว่าเกมนำเกมนำนี่อาจจะหมดเร็วนะครับถ้าเกมนำนะครับเนื่องจากเขาวิ่งเยอะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จบลงครับสำหรับการรีวิว LUKA MODRIC ฮะแล้วก็แน่นอนนะโมดิกจะเป็นตัวจริงตลอดไปสำหรับผมในณเวลานี้นะครับใครที่หาอยู่ว่าจะอัพสายไหนก็ลองทดสอบกันดูอัพสายไหนก็อย่าลืมมาอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรมาเล่าให้ฟังเออเล่าให้ฟังเล่าให้เพื่อนฟังเอานี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ